ก็สวัสดีน้องๆด้วยนะครับผมก็วันนี้พี่ก็มาแจกตัวเกมอีกเช่นเคยนะเป็นตัวเกมลื่นๆเลยนะครับผมก็เอาเอาใจสเปคต่ำๆนะครับผมก็เป็นตัวเกมของน้องอ่าอ่าน้องกาลินนะครับผมเอาเอามาให้พี่รีวิวนะครับผมอ่าใครอยากได้ตัวเกมนี้ก็อ่าเข้ามาโหลดได้นะครับผมเป็นตัวเกมลื่นๆนะครับ enb ภาพสวยแล้วก็ mod ถนนนะครับผมแมแผนที่นะครับผมก็ปุ่มกดใส่นะครับผมก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับลื่นมากเลยนะหกสิบเฟรมตลอดนะครับผมไอ้นี่พี่อัดวิดีโอเฉยๆนะมัน frame rate ตกที่จริงหกสิบบวกนะถ้าไม่อัดวิดีโอนะครับผมก็สวยงามนะที่ว่า enb โคตรสวยเลยนะครับผมใครที่อยากอ่าโหลดมาเล่นก็อ่าโหลดเลยนะครับผมอ่าพื้นที่น้อยนะครับอ่าตัวเกมนี้เป็นเป็นพื้นที่น้อยนะครับผมก็อ่าเอาใจสเปคต่ำๆเลยไม่มี mod นะครับผมอ่า mod skin mod ต้นไม้ไม่มีนะครับน้องๆอยากไปลง mod เพิ่มก็เอาไปไปลงเพิ่มได้นะครับผมก็เป็นตัวเกมที่เอาไปลง mod เพิ่มได้นะครับผมแต่ดูดิสวยไหมน้ำโคตรสวยเลยอ่ะดูดิดูน้องๆดูดิดูน้ำดินะครับสมจริงมากไม่ใช่มันไม่สมจริงหรอกแต่มันมันมันสวยอ่ะเออมันสวยอ่ะมันน่าเล่นนะมันน่าโหลดมาเล่นนะเออน่าน่าโหลดมาเล่นนะน้องๆดูดิโคตรแจ่มเลยอ่ะเออ enb โคตรสวยเลยนะครับผมอ่านะครับผมใครอยากได้ตัวเกมนี้ก็โหลดเลยนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอสักยี่สิบไลค์แล้วกันนะครับผมนะครับเดี๋ยวพี่มีตัวเกมอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเอามาแจกนะครับนะครับผมเดี๋ยวพี่มีตัวเกมใหม่ๆเดี๋ยวพี่เอามาแจกนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่จะลงน้ำให้ดูว่ามันเป็นยังไงนี่สวยงามเฮ้ยสีสวยนะอ่ารูปเงารูปอะไรก็สวยเลยอ่ะดูดินะครับผมอ่าสวยงามเลยอ่ะเออเจ๋วอ่าครับผมโอเคครับผมใครที่อยากโหลดก็โหลดนะครับผมขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย